ตาเนี่ยบวดเลยบกคำโฆณาบวนเลยแลบนานี่ยบวดเลย๋อ้ยพิชิตใหม่บัมีดอิชิใหม่กับบมีนะไปแล้วบ่ไปเลยใชปใช้ออจาต้องไปใช่คุณไปล้นีเดคุณนี่ไปวันนี้จับเาแล้วนะสีมี่ยังอ้ามาจะใช้ตานี่ ตาจะรล่อาจารย์คืนนี้คืนนี้ทั้งอยู่บนเก่าบนเก่าใหมามาใช่มาคืนนี้ันโอ้ยอมตายกันเลยมัน่ได้่อบูเล่มนมาจะดีเนาะสับขลกครับสับสับ้อแค่ล้อออกอพลามาเขีนไม่เขียนส่ไมันเป็นยังสีมันเจ็บขึ้นแล้วด้ไงก็มาขึ้นนี่เน่ โซ่เลยงบลีนนียหัวกอจนเตะขคอจะเตีงเนาะวงไหนจะไปกินไดีกว่าฮ่าฮ่าใฮ่แมอนี่ไรกินเลยเลยไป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 แม่จานแม่กินซองแล้วนะเอ้ยเธ้ยอามอยา์นะแับคอลแค่นออก Ô, xe cày linh đủ sẽ đưa Xe cày linh đủ rồi. chưa tìm nu nu chưa tìm đu đưa chưa tìm đu đưa chưa tìm đu đưa Dịch, dịch, đu đưa chưa tìm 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 đu đu đưa กันไฟมันกันไฟแพ้แล้วเด้อจอกหนึ่งเด้อเราเด้อแม่แม่ยันจะพลายันจะจอกแก้วเลยเด้อขอเป็นผู้สนับสนุนสีมืดโอ้สไปบวชนัวเมื่อกี้นี่ไปบวชได้นี่ยสนิษฐ์สไปบวกแต่เป็นอาจารย์ยังไงยเป็นอาจารย์เป็นเรืองสีสวดมนต์อยู่ในธรรมแม่เนาะแม่เนาะ 오, 지식. 지식을 찾아야 되나, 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 지식을 찾아야 야 되나, 지식을 지지지지지 지식을 찾아야 되나, 지식을 찾아야 되나, 지식지지지지지지 จะเปด้อาจารย์อาจารย์เลาะแมงไม้่นจะเป็นอาจารย์กินได้นหมกินกินของเยเอยกินมันบึงเกินโอ้โหมันกายอยู่ทิงในภงอยู่แทวตัวนะแเตสันทึงะไล่แมงไม้ห่าฮาได้ไมจะไปได้ดิ ลอกได้เดียวเลโอ้เจ็บตัวสุดะรอคอลฮะไปลอมซักคะลอมาสิเกมเชฮู้เนอู้งโอ้มาดนคนอื่นไปเห็ดก่อนนะสวยๆไงนาะไปไปไปเลยกินของยาไปเยไปไ่ได้กันเอา แม่นบ่ คลืนเนี <Yeah. S 1> again, right ่ยนั่นคืออเมงไม้หัวเม่งไม้ใส่กบรวองได้สายทตได้เห็นได้ใต้สีดิ้งใต้ซีดิเนี่ยนี่สมบัใต้ิได้จ้าไปจากินซีราติเดียวต้นแก้วพิมพะจะใต้หล่าพี่เนาะเมนฮาเนี่ยใต้สีมีไหม พ่อจิพิคิดมั้ยไปจับบ่ได้มีดอกจิพิสิมางึงเลียวๆปั๊บๆๆ